เพราะทั้งสามท่านนี้เกี่ยวนเนื่องกันไปหมดจึงได้ตั้งชื่อวันนี้ว่าว,วันมหาปู่ชนียจย์นักเรียนตามท่านไปจ้ะ,ะนี่เนาะเพราะว่าพระเดชกุลหลวงปู่นี่ท่านสละชีวิตจกนกระทั่งคนพบพระธรรมกายแล้วก็วิชาธรรมกายแล้วก็ถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับ คนใหญ่ทองสุขสำแดงป้านเอยจ้ะตริงในตอนนั้นท่านยังเป็นคฤหลืถหัสอยู่ยังไม่ได้บวชทำมาค้าขายขูดมะพร้าวขายมึงคือทำอะไรทำอะไรก็แล้วแต่ทำธุรกิจอะไรเนี่ยเนาะอ่าก็ท่าไปมาทำธุรกิจขูดมะพร้าวขาย <laughs> แต่แล้วเมื่อไป,ปสอบกวาสำเร็จก็เลยได้ยินกิติศัพทิ์พุทไธกุณหลงปู่ที่วัดปักน้ำก็เลย้าไปกราบขอบุญลมีท่านแล้วก็ไปเล่าเรื่องให้ท่านฟังตอนที่ท่านออกมารับแขกนี่เนาะไอ้นักเรียนอยากฟังไหไปกราบเรียนท่านว่าเนี่ยลูกทำอย่างนี้อย่างนี้เนาะ แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จสักอันหนึ่งเนี้ยนะทำรายการแจ้งหมดอย่างนี้แล้วโปรด่ก็พูดสั้นๆเขาไม่ให้มึงมาทำอย่างนี้หนิวะเออคือไม่ให้มาคูนเพระเพล้าหรือมาทำธุรกิจอะไรที่ท่านจำเป็นต้องทำเพราะว่าท่านมีครอบครัวแล้วก็มีลูกสองคนชื่อเพชรกับพลอย ตั้งดูแลนะหลวงปู่ตั้งก็บอกไม่ได้เองทำกันเนี่ยเอ้ให้ทำะไรเนอะท่านก็ยังไม่ได้บอกว่าแขกเยอะแยะเลยนะแล้วก็ยะาตั้งสุกทั้งก็กเลยเกิดกุศลสัทธาอยากปฏิบัติทำทัานก็นพยายามเพียนเพียนควบคู่การทำธุรกิจไปด้วยเนอะนั่งเะ่าไรมันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะ มีแต่มึนกระตึงแล้วก็ม้อยอะไรเลยมันประสบความดุเิ็จนกระทั่งวันหนึ่งท่านก็ได้ข้อคิดว่ากิเลสเรมามันคงหนามาหนาคล้ายๆกับกระโถนที่ในหอฉันนี่นะที่อยู่ตามวงฉันพัฒตาหารของพระนี่นาะที่อะไรที่ท่านไม่ใช่แต่งอาใส่กระโถนนี่นาะ กิเลสเราคงหนาเงี้นมึงเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะขัดกิเลสโดยเริ่มต้นขัดกระโถนก่อนนี่จ้าก็เลยไปรวบรวมกระโถนทั้งหมดเลยในหอฉันเนาะมานั่งขัดที่ท่าน้นํากิเลสหนานักหนี่เน,น,นี่เอาออกไปที่ระบายที่ระบายล้างน้ําจนสอมันก็สบายใจ พอท่านสบายใจเออมีความรู้สึกว่าเราคงขัดกิเลสในใจเราให้สะอาดเหมือนกระโถนที่ถูกขัดให้สะอาดแล้ว <Yeah. S 1> ปลืม้มออกปลื้มใจในบุญนี้มากเลยนี้จ้าท่านกเลยไปนั่งธรรมะนั่งนิ่งด้วยความสบายใจนึกอะไรก็นึกไม่ออกปรากฏว่ากระโถนที่ท่านขัด <Yeah. S 1> เออมีจุดใบายงโผล่ขึ้นมานี่ <Yeah. S 1> นี่น เออละใบนั้นนำท่านเข้าไปสู่ดวงธรรมภายในเออขัดกระโถนจนเห็นธรรมแล้วก็ตอนเห็นโงคพระนี่ท่านเดินจะไปรับประทานอาหารที่อีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะข้ามสะพานตรงประตูน้ำตรงนั้นไม่ใช่ประตูน้ำที่ อน,น,นี่ประตูน,น้ำปากคลองพระสีเจรเดินนักเรียนตามทันไปจ้าแต่กาวาสัมมาหลังไปเรื่อยเรื่อย,อยใจก็อยู่ตรงกลางใจสบายพอขาพอถึงตรงสบานนะจะพระขาก้าวขึ้นสะพานปุ๊บองค์พระพลึบขึ้นมาเลยโอ้นี่จ้าขัดกระถนจนเห็นธรรมเนาะถ้าเกิด เห็นองุ่นลาออกกว่าเราจะเห็นอย่างนี้นี่มันเสียอยากมากกลัวหายค่อยๆย่างไปนี่แต่ว่ามุ่งมันเมื่อตั้งใจจะไปทานอาหารแล้วก็ต้องไปร้านอาหารค่อยๆย่างไปย่างไปนี่เลขหกแล้วเนี่ยเรื่อยๆนะย่างไปนี่ไปเรื่อยๆนะนี่แล้วก็เดินองค์พระในตัวไปเรื่อยๆ ตระทั่งถึงร้านอาหารก็สั่งอาหารมาทานแต่ว่าท่านเพิ่งเห็นองค์พระเป็นวันแรกแล้วก็เห็นชัดมากเลื่ืมๆตาเนี่ก็ยังชัดจัท่าก็เกรงว่าอาหารที่ท่านรับประทานเข้าไปเนี่ยจะหล่นไปถูกเสียนพระมันจะบาปแต่หิวก็หิวนะ ค,ค่อยๆย่อนไปได้ไม่กี่คําแต่ก็ดูไปเลยเล็งๆอย่าให้โดนเนาะแต่ก็ไม่ได้เห็นอาหารเห็นแต่พระ <c oughs> แล้วก็หมดอารมณ์ที่จะทาาอาหารก็เลยกลับม, <c oughs> มากราบเรียนให้คุณครูที่สอนท่านเนาะเสียงครูไม่ใหญ่จําชื่อท่านไม่ได้แล้ะแต่ก่อนจาได้เสีงครูที่สอนคุณยายทั้งสุขทัางก็บอก เธอเธอนั่งอีกสักคืนหนึ่งสิมันจะได้มั่นคงเพราะเพิ่งเห็นใหม่ๆอย่าตั้งสู่ตั้งกับพิจารณานะโอ้โลก,กยังเล็กๆอยู่ที่บ้านสองคนก็เป็นห่วงอะ่ะเอ๊ะเอาจะเอาอยัางไงดีในสู่ก็ตัดใจริงทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง คิดว่าถ้าเราตายวันนี้เขาก็อยู่ได้รจริงไหมจริงเออนี่ก็เลยวางเลยตัดสินใจนั่งคืนนั้นเลยทั้งคืนที่วัดปากนะ้าบาติจเจเิญไม่กลับเพื่อรักษาความมั่นคงขององค์พระที่เห็นในตอนก้าวย่างขึ้นสะพานแล้วก็ชัดจำติดมาตลอดเลยนี่จ้ะ ที่ถ้ามาเกี่ยวเื่องกับคุณยายของเราตอนที่ยายของเราท่านอยากจะไปหาพ่อตามที่คุณพี่ใหญ่เคยเล่าใฟังเลยจ้ะบบิดาตายแต่ว่าตัวท่านไม่ได้อยู่ตอนกราบขอขมออยู่กลางท้องนาว่าท่านเป็นคนขยันรู้สึกเสียใจเสียดายลูกทุกๆคนของพ่อนี ได้กราบขอเข้ามาหมดเหลือแต่ท่านอยู่คนเดียวเพราะนั้นความฝังใจตรงนี้ก็เลยมุ่งมั่นว่าจะตั้งไปกราบขอเขามาพ่อแต่พ่ะไปทราบว่าเราพลาดพลังอะไรบ้างหรือเปล่าจะได้เจตนาหรือไม่เจตนากระทำเราเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของลูกที่ดีในยุคนั้นเนาะไม่ว่าพ่อละโลกไปแล้วจะไปอยู่ภพภูมิไหนที่ไหนก็นแล้วแต่ไม่สาคัญตั้งเป้าไว้ว่าจะต้้งไปหาพา่อได้ นี่เลยจ้ะก็เลยเป็นจุดที่ท่านสละทุกอย่างทิ้งทุกอย่างออกจากเรือนมืนนกที่จากคอเลยมันดาท่านให้เงินมากี่บาทจำไม่ได้แล้วส,สลายกไม่ทราบแล้วเลขสองอนะ่ะจำจำไม่ได้เนาะแล้วก็รับมาเพื่อไม่ให้ท่านเสียใจยอมตนมาเป็นผู้จัดการบ้านนี่เนาะ ของผู้ที่ท่านสืบทราบว่าจะสามารถนำท่านได้มาถึงมาเรียนธรรมะได้บัดปักน้ำแต่ท่านมาเองยังไม่ได้ยังไม่ถูกแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติด,ดูแลเจ้าของบ้านอย่างดีเลยซึ่งอัธยาสาัยทำความสะอาดพวกเราก็ได้ประจักษ์อยู่แล้วอัธยาศัยของท่านนี้รักความสะอาดมากจนกระทั่งเป็นที่ประทับใจของเจ้าของบ้านและเป็นที่ไว้วางใจ ของเจ้าของบ้านนะจ๊ะเลยนะช่วงเวลานั้นคุณยายทางสุขของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้บวชแต่ว่าได้รับคําสั่งจากพระเดชคลงปู่เนี่ยให้ไปสอนธรรมะได้ก็เลยมาสอนที่บ้านหลังนี้แล้วก็ได้เจอกันคุณยายท่านก็คอยพอเจอท่านเห็นหนทางที่จะเรียนธรรมะก็จะไปหาบิดาของท่านได้าจากคุณยายทางสุขํำแหงป้นนี่นะจ๊ะ ก็เลยเป็นอุปถากค,คือดูแลทั้งบ้านจากของบ้านแล้วก็อบมาอุปถากจตัตทางสุขด้วยให้ท่านอยู่สุขสบายเอาเสื้อเอาผ้าไปซักไปอะไรต่างๆจงทั้งคุณยาย้างสุกสอนวิธีให้นั่งสมาธิแล้วคนณยายของเราก็นั่งเนื่องจาก จะต้องทำภารกิจหยาบของเจ้าของบ้านให้สำเร็จท่านก็จะแอบนั่งตอนช่วงภารกิจเสร็จแล้วที่ห้องพระตามที่ท่านไลายฟังเนาะเจ้ากับท่าเจ้าของบ้านเนี่ยเห็นใจเลยชวนไปนั่งด้วยกันก็เลยทั้งท่านเจ้าของบ้านแล้วก็คุณยายทังสุกเป็นผู้สอนและคก็ยายทังสุขถือว่าเป็นปฐมมาจารย์ของคุณยายของเรา ดังนั้นคุณยายของเราท่านจะอุปถากค,คุณยายทังสุขจนถึงวันสุดท้ายชีวิตยายทังสุขก็ละสังขารในบนตักของท่านตามตานมนี้จ๊ะแล้วท่านก็พูดประโยคสุดท้ายหลายซึ่งประโยคนั้นท่านเล่าคุณพี่ใหญ่ฟังแล้วคุณพี่ใหญ่ก็ใช้ประโยคนนี้ถวายท่านเหมือนกันนี่จ้ะในสุดคุณยายก็เรียนธรรมะแล้วก็ไปหาพ่อตามที่เคยไล่ฟังนะจ๊ะ สวยจังเลยแล้วก็เลยในสุดทั้งสองท่านเนี่นัดแน่กันเรา,เรายายอยู่เลยฉันก็เรียกกุญแจทางสุกว่าพี่นี่นะแต่กุญแจทางสุกเรียกกุญแจจันทร์ยอีกนี่นะอีก,ก้างเอ้ยนี่นะเพราะกุญแจท่านตัวสะพร่างไปด้วยเส้นเอ็นนี่แต่ว่าดูสดใสเลยจะ้ะ ดูสดใสสงบสงเงียมเรียบร้อยเรียบงยเงยเรา่าอยู่เลยขออนุญาตเจ้าขอ,องบ้านไปถือศีลสักเดือนหนึ่งที่<ม>วัดปากนะครับเจ้าขอ,องอบ้านนั่งกระจายบุญอยู่แล้วและเห็นความดีของคุณยายด้วยไอ้ทั้งคุกยายต้องสุบเป็นอาจารย์ของท่านเนานะก็เลยอนุญาตให้เดือนหนึ่งพอไปถึงนี่น,นะนะังประกาบหลวงปู่ท่านเนาะ มึงมันมาช้าไปโอ้โอนี่หลวงปู่จะบอกมึงมันมาจะมาบอ,บอกคุณยายของเราน่อยายท่านก็งงงง,ง,ง,งเอ๊ชนะช้าไงเนี่ยนี่ไม่ได้ทะเลถลายที่ไหนเลย<ช> <laughs> เอาจากเรือมปนนกี่จากคอนก็แท่งนี้มาถึงแล้วก็ส่งเข้าโรงงานทําวิชาเลยนี่จ้ะก็เข,ข้าไปสองท่านเลยนี่จ้าไปทำวิชาใหม่ๆก็ตางไอ้มันจะเปลกแปดแล้ว เอาวันนี้วันดีวันดีทุกวันแหละนี่นะคำถามแรกที่พระเดชคุณหลวงปู่ถามเนี่ยหลักโลกคุณตุไปกองพานเนื้อเนื้อบนเนเ้ตเตรียมไว้ให้ดีนะเดี๋ยวเผื่อจะอันเชิญน้ำมรถามบ้าง พระเยนยานระหว่าลูกจันทร์นกนนมันบินมาเกาะหลังหาโบสถ์มนเหลียวกลับไปข้างหลังแ้วมันก็มอไปข้างหน้าแล้วมันก็บินไปทำไมมันทำงั้นวะอเออนีทท่ทำไม,ไม <laughs> มันเลขกแปลแล้วอ่ะอายหน่อยเนาะถ้ากันหลับตานิง่งเพราะไม่รู้เรื่องมาก่อนแล้วไม่ได้เห็นนกก็นิงถามองคลดีกว่านิ่งไปเรื่อยภาพมันก็เกิดขึ้นพร้อมกับคำตอบเรื่องราวอะไรต่างพเพราะว่าเพิ่งคำตอบแรกเนอะว่าโยกแรกก็ไอ้สั้นๆกับชับอะไรต่าง นกมันเหลียวหลังไปเนี่ยมันจะไปดูที่มันมาจากตรงไหนใบข้างหน้าจะรู้ว่ามันจะไปตรงไหนต่อนี่พอรู้เห็นอย่างั้นแล้วมันก็บินไปอเออมันต้องงั้นสิวะอ้าวคุณจยาก็มีกำลังใจนะต้องพูด่านก็มีอารมณ์ถามต่อนะอในวันตัดถัดมาเออ ตอนเรตัวเองว่าหลวงพ่อนะครูใหญ่เป็นผู้เรียกท่านว่าหลวงปู่เพราะว่าเป็นหลานศิษย์มต่มาเขาเรียกหลวงพ่อวัดปักน้ำกันแต่ครูใหญ่เป็นหลานศิษย์ก็เลยเรียกหลวงปู่นักเรียนตามทันไหมจ๊ะคำถามถัดมาคือนี่ท่านนไปหอฉันเห็นคนพิการนะเดินขาไปเรื่องอะไรก็ไปสาบจำไม่ได้นะ ดูจะว่ารายละเอียดมันเป๋ไหมวะฮาลโหลกองพันเนื้อนาบุญนี่เตรียมตัวให้ดีเนาะ,ะนี่นะแล้วเจ้กุญยาเจ้ากุคนแล้วก็ตอบเออต้องงั้นติวะ,อะเออเอเวังก็มีโดยประการจนนี่ <laughs> สามท่านก็จะเกี่ยวโยงกันเป็นวันมหาภูชนญยายารย์ไงซึ่งกุญจะตั้งสุขท่านมีความสามารถหลายอย่างป็เจ็ู้หลงปู่ท่านจะ ส่งไปเผยแพร่เพราะว่าฉลาดพูดฉลาดจาฉลาดในการต้อนรับอะไรคล้ายๆกับหลงพ่ออยู่ที่ไฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายานทัศนะท่านจะแม่นอย่ามากเป๊ะนี่จะเป๊ะเลยต้องบอกอะไรท่านเลยสมัยนั้นจะเป๊ะก็จะเล่าเลยเลยืมเลยเดี๋ย แล้วพูท่านส่งไปเผยแผ่ธรรมะเนอะก่อนจะไปท่านก็นั่งธรรมะบายเพียงเรี่ยงหลบเพราะไม่อยากไปเนือ่องจากกลัวเดี๋ยววิชาไม่ทันหมูห่คณะก็ไม่ทันพวกแต่คุณยายอาจ,จอารย์ตึงอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็จะให้คนอื่นเขียนนี่นะแล้วก็ส่งวิชาส่งไปให้ท่านก็รับต่อท่านก็อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เหมือนกัน ใกล้ค,คนอ่งอ่านนห้ฟังอีกวันนั้นเวลาสองท่านเนี่ยขึ้นรถเมในหรือออกนอกวัดอีกกรังเอ้ยกูว่าครันนี้เนี่ยนะไปวัดปักนะครับไม่ใช่นะพี่มันต้องอันนี้มันไปอีกทางเชื่อกูจะว่าอย่างเงี้ยจะไปวัดปักน้ำนู่นแล้วไปส่งอน,นนตกนู่น <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวนักเรียนเบื่ออาการ เอาอีกนิดหนึ่งเอาอีกนิดเดียวป่ะอีกนาทีสองนาทีเนาะโอ้หลวงปู่ไม่อยู่วันหนึ่งเนี่ยหลังปู่ท่านก็เปลี่ยนบรรยากาศหลังจากสื่อลบลบ,ลบมือพยามาลมานอนะปัดลูกระเบิดมาคือแล้วอะไรต่างๆแล้วก็หลังๆสงครามแล้วอนนั้น ท่านก็บอกให้ดับพระจันทนระ์คือทดลองวิชาดือคือดับดาวเขาดับกันได้อยู่แล้วเป็นปกติเอาดวงนี้เพิบอะไรอย่างงี้ยิ่งไงทีนี้ก็เลยให้มันโตขึ้นมาอีกหน่อยให้ดับพระจันทนระ์เริ่มตั้งแต่วันเพลญเลย Dante, ก็ไม่ค่อยมีใครก็เอาพราอยากทําอย่างอื่นพระภารกิจอื่นก็เยอะแยะแต่คุณชาทั้งสุกนี่ท่านเอาหนาพจน์ข้างในก็ไปตาหลักวิชานะพอไปยืงนอกมันก็ยังสว่างเหมือนเดิมเะคือท่านแรกท่านไม่รู้จะทํำยังไงขยายองค์รัชท์กลัวนักเรียนเอาไปทํามั่งเนี่ยอา ขยายองค์พระใหญ่ๆแล้วก็เอามือบังพระจันทร์เห็นในที่โอโหบังแล้วมิดเลยนะ <Yeah. S 1> พระจันทร์มืดเลยนะ <Yeah. S 1> แล้วออกจากโรงงานางวิชามาดู <Yeah. S 1> มันยังสว่างเหมือนเดิมเลย <Yeah. S 1> เอาเมฆมาบัง <Yeah. S 1> ก็ไปดูมันแค่บังไม่ไม่ได้ดับ <Yeah. S 1> แต่ก็ไม่ได้กราบเรียนอะไรท่านไม่ดับสักทีไห <Yeah. S 1> นได้เที่นะ ท่านกับดิ่งกัไปคน้นเลยจะดับยังไงจนกระทั่งวันหนึ่งคือหลังจากนั้นอีกแค่วันสองวันนะจ๊ะหลวงผู้ท่านเดินอ,อมาอและกลับไปในโรงงานท่านก็ลลำพึงซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วนะ,ะเออวันนี้ทําไมท้องฟ้ามันมืดเนี่ยนะพระจันทร์ทำไมามืดลูกเองเจ้าค่ะลูกเองอ่า ใน,ในกรีรีน้ว่าควรจะเป็นใครพูดอ,อ้าวนี่เหรอดับได้จ้ะนี่ไม่ใช่ว่าดับไปเรื่อยก็ตั้งถึงแลมสิบห้าคำไม่ใช่นะจะก,กันไปนิดหน่อยไม่กี่วันก็ดับได้นี่จ้ะที่ท่านก็ทดลองอีกวิชารณ์เนอือไม่อยากให้เ,หเป็นผู้หญิงกงนะ อยากให้ในโรงงานปติกาเป็นผู้ชายเนอะใคยๆก็ไม่เอากันไม่คุ้นนะคุณอยากต้องสุกเอาไหมนี่ท่านก็ไปค้นดูว่าอะไรที่ทำให้เป็นผู้หญิงอะไรที่ทำให้เป็นผู้ชายนี่เนาะคนวิชาเขาไปกระทั้งพบวิชาว่าอ๋อ พี่ซีที่จะสำ่งไปเดี๋ยวนักเรียนไปทำบ้างเนี่ย <laughs> เดี๋ยวตายพวกนี้มาอ๋อ <laughs> พร้อมบวชเลย <laughs> โอ้เอาฟังอยก่อน <s uss> โอ้ก้าวกว่านะ่ะ <s uss> องอีกนาทีเดียว <S <s <uss> <S ปัญญายกา็ต้งก็ประกอบวิชามาเนนะีย ปรับเปลี่ยนสังหารโดยหลักวิชาที่ค้นพบด้วยตัวเองนะคือพอเข้าถึงพระธรรมกายการศึกษาวิชาธรรมกายหลังจากพระเด็จบุรุงปู่ท่านต่อให้เป็นช่วงๆไปทุกวันอยู่แล้วเนี่ยนกะ็จะค้นต่อกันไปเองอีกพอพบวิธีการก็ทดสอบดูว่าไ,ได้ผลไหมปรากฏว่าได้ผล ใ่ผลก็บรรเล่ากัน่าอาจารย์ฟังอีก้างเอ้ยกูไม่คุ้นว่ะไม่ทราบไม่คุ้นเลยเฮ้ยมันเกะกาวะไม่รู้ว่าอะไรเนาะแต่แทงก็ไม่ได้ขยายความเยกูเลยเดินเครื่องกลับ แล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยไปเล่าให้หลวงปู่ฟังโดนอัดเลยบอกให้เป็นผู้ชาแล้วเดินคืนไปทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยนี่คือเรื่องของวาต่งโดยยอ่อแต่เรื่องยังมีอีกเยอะแยะเนาะที่เกี่ยวกับวจชาต้องถูกโอ้โหท่านถ้าเป็นพ,พวกเรา็กล้ายๆสนๆหน่อยอะไรนะแ้วก็คนอะไรอย่างเงี้ยนี่นก็เลย สามท่านเกี่ยวโยงกันอย่างนี้ก็เ,เลยมาเป็นวันมหาปู่ชนิยาจารย์นี่นะจ๊ะ